ซ่างมันแล้ว ร่างกายมันเฒ่า มันก็ตามเหตุมันนี่ละ แต่เราจะไม่เป็นทุกข์ด้วย อันนี้คือผู้ที่ได้บำเพ็ญบารมีทางการเจริญจิตตภาวนามา ส่วนผู้ที่บำเพ็ญมาดีจริงๆ นี่ เหมือนครูบาอาจารย์อาจจะเป็นบางรูปบางท่าน เราก็ไม่รู้ได้ แม่ขาวแม่ชีอย่างนี้เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ นั่งนำกันอยู่นี่บ่ฮู้ได้ว่าพระเป็นพระอริยบุคคล เพิ่นมีคุณธรรมจั่งใดนี่ไม่สามารถที่จะรู้ได้ นี่ ขอย้อนเอาคำของพระเดชพระคุณหลวงตาเพิ่นเว้าถึงแม่ชีสมฟอง ทองนิล กับผมอาตมาภาพมาที่วัดบ้านเก่าบ่อ เห็นแม่ชีท่านตัวผอมๆ คล้ายๆ กับแม่ชีเหลี่ยมนี่แหละ ผอมแล้วยังบ่พอบาดนี้ ลางเทื่อเที่ยงแท้ๆ เพิ่นก็หอบ <laughs> สาดหอบชุดเบาะเพิ่นนั่นล่ะ ไปลานธรรมมันนะ เอ้า โอ้ แสดงว่านะ แสดงว่าไม่ปกตินั่นละ ถ้าความคิดก็ได้นะ ก็เห็นอยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้ สภาพอยู่ดังนี้ ก็ไม่ได้คิดว่าจะขนาดนี้นะ บัดถ้าเพิ่นมรณภาพเนาะ เสียชีวิตไป ฌาปนกิจศพเรียบร้อย ปรากฏว่ากระดูกของแม่ชีนี่เป็นแก้ว ทั้งพระทั้งโยม <laughs> โอ้ย เหลือน้อยๆ หนึ่ง ต่างคนก็ต่างเอาไปบูชานั่นนะ ไปเก็บไว้บูชา กับผมอาตมานี่ ได้จับเบิ่ง พระเดชพระคุณหลวงตาเอามาให้เบิ่ง มันสิบ่เบาเด้ญาติโยม มันสิหนัก หนักแบบกระดูกนั่นล่ะ กระดูกกับที่เป็นแก้วนี่มันยังต่อกันอยู่นั่นนะ อันที่เป็นกระดูกก็เป็น อันที่เป็นแก้วก็เป็น บางชิ้นก็ใส บางชิ้นก็ไม่ใสเท่าไหร่นัก นี่ยังเก็บภาพไว้อยู่ โอ้ เกิดมาก็เพิ่งสิฮู้นี่ละ ขนาดนี้นั่นนะ นี่เราอยู่ด้วยกัน นั่งสมาธิอยู่ด้วยกัน ปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยกัน ทำบุญให้ทานอยู่ด้วยกันเนี่ย อย่าประมาทลบหลู่ดูหมิ่นเด้อ เห็นสัปหงกหน้าสัปหงกหลัง นั่งงอๆ แง่ๆ <laughs> ลางเทื่อเผลอหลับเสียงโกนตอดตอดออกมาก็อย่าไปว่าประมาทกันนี่ อันนี้มันเป็นส่วนของร่างกาย นั่นน่ะ มันเมื่อยมามันก็อยากพักในร่างกาย บ่แม่นบ่ สิให้มันตรงคือขอนไม้ มันบ่แม่นเด้ มันเหนื่อยมันก็อยากจะพัก แต่ผู้อยู่ในสมาธิดนๆ 7 วัน 7 คืน ก็ยังออกจากสมาธิ นี่เล่าให้ฟัง บางทีมันจะเกิดบาปกับจิตกับใจ ย้อนไปสมัยบวชใหม่ๆ พรรษาที่ 5 ไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานเข้าปริวาสกรรมที่วัดสวนสวรรค์จังหวัดลพบุรี ครบ 5 พรรษาแล้วมันถืกทางบ้านรุมเร้าหลาย พ่อแม่เพิ่นอยากให้สึกออกไป อยู่บ้านบ่ได้ บวชใหม่ๆ พรรษาแรกนี่พ่อแม่ดีใจมากเลย บวชได้ พรรษา 2 ก็ดีใจ พรรษา 3 ก็เริ่มดีใจ พรรษา 4 เริ่มสิมีความใหม่ ห่วย คือสิอยู่ดนแท้ สิอยู่จั่งใด สิอยู่จั่งใด เฒ่ามาสิเฮ็ดจั่งใดไปนั่นนะ อยู่บ่ได้นะ ซัดเสพเนจรไปนู่นจังหวัดลพบุรี วัดสวนสวรรค์ ไปเข้าปริวาสกรรมอยู่ที่นั่น แต่มันมีหลายอย่าง แต่ที่จะเล่าให้ฟังนี่ เห็นครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง เป็นคนมาแต่ทางภาคเหนือ ปฏิบัติธรรมด้วยกันนี่ ท่านนั่งอยู่ใกล้ๆ นะ คนผิวขาวๆ ราศีดี ลักษณะดีนะ แต่เวลาเว้นนั่งสมาธินานๆ จะสั่น สั่นลางเทื่อก็โก่งลง โอ้ อยู่ใกล้บ่ได้แล้ว ผมต้องพักออกมาแล้ว เอ๊ะ เป็นอะไรอะ ออกมาข้างนอกก็คุยกันนะ เอ๊ะ รูปนั้นทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ไปตามภาษา อยู่ที่นั่นเป็นเวลาเกือบ 2 เดือนหรือ 2 เดือนกว่านะ ก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานเอาอะไร เอาหนังสือไวยากรณ์นี้ไปท่อง เพื่อจะเตรียมไปเรียนบาลีนะ ท่องจบไวยากรณ์จนครบสี่เล่มนะ ไปอยู่ที่วัดสวนสวรรค์ ใช้เวลาท่องหนังสือเนี่ย ก็มีแค่บอกวัตร สมาทานวัตร บอกวัตรเนี่ยนะ เวลาบาปมันมาปรากฏนี่ มาอยู่ที่วัดพิษโสภาราม เวลาสอบบาลีแล้ว พระเดชพระคุณจะให้ไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานนี่แหละ ประมาณช่วงนี้แหละ เข้าปริวาสปฏิบัติธรรม พอตัวเองนั่งสมาธิที่นี่ ครั้งแรกมันจะแน่นๆ ขึ้นมาก่อน แน่นที่ท้องนี่เหมือนลมมันจะพองขึ้น พองขึ้น พอง อัด อัด อัดเข้าในนั้น สั่น สั่นแล้วลมมันออก ฟูดออกมา เป็นครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้งแล้ว แล้วผู้อยู่ใกล้ๆ กันก็ไม่อยู่แล้ว ทีนี้แม่ชีแม่ขาวก็มอง โอ้ อาการเดียวกันกับอาจารย์รูปนั้นเป็นนะ ไวคักอีหลีเด้ เด้อ จะว่าเว้าให้ฟัง บางครั้งบางคราวนี่มัน กัมมุนา วัตตติโลโกนะ นี่เล่าให้ฟังญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย อยู่ด้วยกันครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีปฏิบัติธรรม อะไรเกิดขึ้นให้กำหนดตาที่เห็นรูป เห็นหนอ เห็นหนอ มันจะช้าจะเร็ว จะดับไปช้าก็ให้กำหนด ถ้าญาณยังไม่แก่งกล้ามันอาจจะอยู่นาน เวลาไม่สบายใจอยากจะพูด อยากจะด่า อยากจะว่าต่างๆ ก็กำหนด ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะถูกใจเราไปทุกอย่าง ไปอยู่หม่องใดก็บ่พ้อดอก อันแนวถูกใจนี่ไม่มีนะ จะให้ตรงจิตตรงใจที่เราชอบนี่เป็นไปไม่ได้เลย มันเหลืออยู่ที่เราเท่านั้นแหละที่จะดูแลจิตใจเราได้ไหม บางครั้งอยากได้อากาศเย็นๆ ก็บุญวาสนาบารมีช่วงเช้าได้อยู่ แต่ว่าวันที่มาถึงใหม่ๆ นี่ จนเว้ากับโยมเบิ่มผู้ขับรถว่า โอ้ย ฮ้อนปานนี้สิอยู่จั่งใดนะ กับผมอาตมาเว้าจั่งซี้ โยมเพิ่นก็หัวนะ โอ้ย คันฮ้อนปานนี้ผมก็บ่อยู่แล้ว ผมก็เมือคือกันแล้ว ว่าซั่นนะ โยมเขาจะออกปาก แต่ว่าด้วยบุญญาบารมีทวยเทพเทวดาท่านเมตตา ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีท่านปฏิบัติธรรมบารมีของพระอาจารย์พระครูสุวรรณธรรมาภรณ์ ก็เลยส่งความเย็นมาให้ในช่วงเช้าๆ โยมอยู่ประเทศอินเดียส่งผ้าห่มผ้าคลุมไหล่มาให้ ก่อนที่จะเดินทางนี่ครูบาอาจารย์เอามาให้นะ แม่ชีนันทิพา ภาวบุตรส่งมา เห็นแล้วก็ยังหัวเราะอยู่ โอ้ย มันมาสิได้ใส่คันฮ้อนปานนี้ <laughs> มันสิมา สงสัยสิได้เป็นหมอนนอนหมุนนี่ละมั้ง ว่าแต่คิดในใจ เมื่อเช้านี้ต้องรีบแกะออกจากถุง เอามาใช้ นี่ ถือว่าเป็นบุญบารมีของหมู่เฮาเด้อ นอกจากนั้นญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ที่ให้ทานมาดีจะเป็นคนพรั่งพร้อมไปด้วยโภคสมบัติ ผู้ที่รักษาศีลดีรูปสมบัติจะสมบูรณ์ ผู้ที่เจริญจิตตภาวนามาดีทีนี้ จิตใจจะมั่นคง บ่ถืกตั๋วง่ายๆ บ่หลงบ่ไหลไปตามกระแสอิหยังง่ายๆ รักษาตัวเองได้ แต่ว่ากว่าคนเราจะมาถึงตรงนั้น แต่ละคนนี่มันต้องอาศัยการสั่งสมอบรมบุญญาบารมี บ่แม่นว่าสิมาเฮ็ดเจาะๆ แจ๊ะๆ แล้วสิได้ผลทันที มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราศึกษาประวัติ ศึกษาความเป็นมาของพระอัครสาวกก็ดี พระพุทธเจ้าก็ดี ความเป็นมาของท่านต่างๆ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ก็ดีนี่ แต่ละรูปแต่ละองค์อาศัยการสั่งการสม สั่งสมคุณงามความดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บุญบารมีเมื่อมันพรั่งพร้อม มันจึงจะให้ผล โดยเฉพาะงานปฏิบัติธรรมนี่แหละ จะทำการทำงานอะไรก็แล้วแต่เด้อ ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชี งานวัดวาพระศาสนาสิ่งใด เราสละกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญาของเราออกไปแต่ละครั้ง จะอธิษฐานบุญกุศลอะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้าย ขอให้อธิษฐานในจิตในใจว่าด้วยบุญบารมีกุศลบารมีที่ข้าพเจ้า ได้สั่งได้สมได้อบรมได้ทุ่มเทพลังกายพลังใจลงไปนี้ ขอจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้มา ซึ่งศีลซึ่งสมาธิ สติปัญญา ตลอดถึงมรรคผลพระนิพพาน ให้อธิษฐานไว้อย่างนี้นะ ถ้าผู้ต้องการมรรคผลพระนิพพานไว ตัดพวกนั้นออกไป โภคะสมบัติบริวารสมบัติตัดออก ให้เหลือแต่นิพพานสมบัติอย่างเดียว มันจะได้ถึงโดยด่วนโดยพลัน ถ้าเราสังเกตแต่ละรูปแต่ละองค์แต่ละท่านแต่ละนาม อัครสาวกก็จะมีบารมีแบบหนึ่ง พระสาวกก็จะมีบารมีแบบหนึ่ง ใช่ว่าจะสมบูรณ์บริบูรณ์มาทุกประการ บางครั้งภิกษุณีบางรูปบางองค์ ก่อนที่จะมาบวชฆ่าสามีตาย สามีตายแล้วก็ค่อยมาบวชประพฤติปฏิบัติธรรมได้บรรลุมรรคผลพระนิพพาน พระภิกษุสงฆ์บางรูปนี่ เมา เมาเหล้าก่อนจะบวชนะ ไม่ใช่ตอนบวช เอา ขอยกอุทาหรณ์ก็แล้วกัน อันสิว่าคือเข้าข้างคนเมาแต่อาจารย์ มันสิแม่นบ่ อันนี้ว่า อันนี้อยากจะเล่าให้ฟัง มันจะได้ไม่สบประมาทพลาดพลั้ง เพราะว่าคนเรานั้นมันไม่ได้สร้างเฉพาะคุณงามความดีมาอย่างเดียว มันมีหลายอย่างหลายประการ ขออนุญาตยกเอาสันตติมหาอำมาตย์ สันตติมหาอำมาตย์นี่เป็นอำมาตย์ของพระเจ้าปเสนทิโกศลหรือพระเจ้าพิมพิสารนี่ ขอยกไว้เด้อรายละเอียดตรงนี้ พอมีข้าศึกมาจู่โจมประเทศ ยกทัพเข้ามาต่อสู้ พระราชาก็เลยมอบให้สันตติมหาอำมาตย์นี่แหละ นำเอากองทัพเข้าไปห้ำหั่นกับข้าศึกศัตรู ปรากฏว่าสันตติมหาอำมาตย์นี่รบชนะได้ พระราชามหากษัตริย์ก็เลยเกิดความพออกพอใจยินดีปรีดา มอบความสุขให้สันตติมหาอำมาตย์นี่นะ ภาษาที่ท่านกล่าวว่ามอบราชสมบัติกึ่งหนึ่งให้ ในช่วงเวลา 7 วันนี้ อะไรที่จะเป็นความสุขสนุกสนาน เพลิดเพลินต่างๆ มอบให้แก่สันตติมหาอำมาตย์ นางรำนักฟ้อน ดนตรีขับกล่อม เครื่องดื่ม อาหารต่างๆ เพียบพร้อมทุกประการ สันตติมหาอำมาตย์นี่เสพความสุขนะนะ จักเหล้า จักยา จักดนตรี นางรำ เมาทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน พระราชาก็เมตตาอีก มอบนางรำ นักเต้นนักฟ้อน คนที่งามที่สวยที่สุดให้แก่สันตติมหาอำมาตย์เพื่อรำฟ้อน สันตติมหาอำมาตย์นี่ก็พานางรำไปเล่นน้ำนะ บริวารไปเล่นน้ำสนุกสนาน แล้วก็กลับมาอยู่บนคอช้างนะนี่ เดินกลับมาพร้อมขบวน ขณะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาต เห็นสันตติมหาอำมาตย์เมานะ อยู่บนคอช้าง สันตติมหาอำมาตย์นี่เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ก็ผงกศีรษะ ถวายความเคารพบนคอช้างนี่แหละ แต่ว่าด้วยสภาพของคนเมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ อีก 7 วันต่อนนี้ไปนี่ สันตติมหาอำมาตย์จะได้บรรลุมรรคผลพระนิพพาน นี่ คนที่ได้ยินองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้นี่ก็แย้งนะ โอ้ย เมาขนาดนี้มันสิแม่นบ่นั่นนะ นี่เวลาบาปมันให้ผลอยู่นะ บุญก็รอผลเหมือนกันที่จะให้เหมือนกันเนี่ย รอเวลา นางรำก็รำ สร้างความสุขให้สันตติมหาอำมาตย์หลายวัน สันตติมหาอำมาตย์นี่เห็นนางรำ รำดีฟ้อนดีก็ให้รางวัล เพิ่มรางวัลให้ทุกวันทุกวัน นางรำนี้ก็อดอาหาร กินข้าวกินน้ำน้อยๆ เพื่อให้เอวบางร่างเพรียว เวลาฟ้อนเวลารำมันจะได้สวย มันจะออกมางาม ใส่ชุดแล้วมันจะน่าดู เพื่อจะได้รางวัลมากๆ แต่ว่าขณะที่นางรำกำลังรำกำลังฟ้อนอยู่นั่นแหละ ปรากฏว่ามันมีโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างเกิดขึ้นที่ตัวของนาง เหมือนกับศัสตราวุธนี่ตั้งขึ้นที่หน้าอกของนางนี่ผ่าเข้าไปถึงหัวใจ ขณะที่กำลังรำอยู่นั้นนะก็ล้มลงตรงนั้น แล้วก็ชักดิ้นชักงอ ดิ้นตับตับตับ สันตติมหาอำมาตย์กำลังเพลิดเพลินกับการฟ้อนการรำของนางนี่พออกพอใจ เห็นนางล้มลงอย่างนั้น นี่คือจั่งเฮาเบิ่งในคลิปวิดีโอ ผู้ประกาศข่าว ประกาศข่าวไปดีๆ แล้วเอนลง เอนลงก็เสียชีวิตไปนะ ไม่น่าจะเป็นไปได้ มันก็เป็นไปได้ญาติโยม นี่ยิ่งพระอาจารย์พระครูเพิ่นว่า โรคอิหยัง ฮีทสโตรก ฮีทสโตรกเนี่ย มันเป็นไปได้ทุกอย่าง เพราะชีวิตไม่แน่นอน สันตติมหาอำมาตย์เห็นเหตุการณ์อย่างนี้ก็เลยตกอกตกใจนี่ สุราเมรัยซึ่งอยู่ในท้องนี่มันเยอะๆ นี่ มันเห็นเหตุการณ์นี้แล้วปรากฏว่ามันเหือดหายไปจากกายเลย หมดไปเลยนะ ความเมานี่ตื่นขึ้นมาทันที ได้สติขึ้นมาทันทีเลย โอ้ เรียกให้คนมาช่วยพยาบาลผู้หญิงคนนี้ ซอยแน่ ซอยแน่นะ เป็นภาษาบ้านเรา ช่วยกัน มาคอยบีบ คอยคั้น คอยเอายาเอาอะไรมาให้ ก็ไม่ฟื้น เสียชีวิตลงไป ตายต่อหน้าต่อตานี่ สันตติมหาอำมาตย์นี่ โอ้ เกิดความสลดสังเวช มันตายง่ายแท้ ไม่มีที่พึ่งที่อื่นใดที่จะพึ่งได้นะ มันเสียใจเหลือเกินนะ มองเห็นที่ใดไม่มีแล้ว นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันที่ตัวเองผงกศีรษะถวายความเคารพนั้นเข้าไปหา ขอพระองค์เป็นที่พึ่งแก่หม่อมฉันด้วย หม่อมฉันได้รับความทุกข์ นางรำที่เคยให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน มาเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แสดงธรรมว่าชีวิตคนเราที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้ น้ำตาที่ไหลจากการพลัดพราก จากพ่อจากแม่จากญาติพี่น้องยิ่งใหญ่มากมายกว่าน้ำในมหาสมุทรนะ แสดงธรรมให้สันตติมหาอำมาตย์จนได้บรรลุมรรคผลพระนิพพาน ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย อันนี้อยากจะเล่าให้ฟัง คนที่บุญบารมีมันสมบูรณ์ สมบูรณ์มันเป็นไปได้ เหมือนกับเรามาปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้ ค่อยสร้าง ค่อยสม ค่อยพาก ค่อยเพียร ค่อยต่อ ค่อยสู้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ คุณงามความดี มันไม่เหมือนกับสมบัติอย่างอื่น เรามีเงินอยู่ธนาคาร บางครั้งยังถูกคอลเซ็นเตอร์ ถูกอะไรมาคอยหลอก คอยแย่ง คอยชิง คอยลักเอาไปจากเรา มีสมบัติอยู่ที่บ้านที่เรือนต่างๆ มันสูญเสียหายไปได้ แม้แต่อัตภาพร่างกายที่เราอาศัยอยู่นี่เนี่ย มันก็จะเสื่อมจะตายไปไม่รู้ว่าวันไหน แต่คุณงามความดีที่เราพากเพียรพยายามประพฤติปฏิบัติ สั่งสมอบรมอยู่อย่างนี้ ไม่มีใครที่จะลักจะขโมยจากเราไปได้ เป็นสมบัติของเราแท้ เป็นที่พึ่งของเราแท้ เป็นบุญแท้ เหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปติฏฐา โหนติ ปาณินัง บุญที่เกิดจากการให้ทาน บุญที่เกิดจากการรักษาศีล และบุญสูงสุดที่เกิดจากการเจริญจิตตภาวนา มันจะนำพาเราไปเสวยความสุขแต่ละภพแต่ละชาติ และสูงสุดคือมรรคผลพระนิพพาน ญาติโยม ถ้าเราถึง แม้จะไม่ได้ถึงขั้นอรหันตมรรค เพียงแค่ปิดประตูอบายภูมิได้ มันก็มั่นอกมั่นใจว่าเราจะไม่ตกต่ำไปแล้ว เวียนว่ายตายเกิดอย่างน้อยที่สุดก็เพียงเจ็ดชาติ หรืออาจจะไวกว่านั้น หากความเพียรบารมีมันสมบูรณ์บริบูรณ์ ความทุกข์ในจิตในใจ อารมณ์ความโกรธโทสะต่างๆ ก็จะลดน้อยลงไปตามลำดับ หากบรรลุถึงมรรคผลพระนิพพาน ความสุขเป็นบรมสุข ไม่มีสุขอื่นยิ่งกว่า วันนี้กระผมอาตมาภาพนำสิ่งละอันพันละน้อย อยากจะกล่าวให้มากกว่านี้ แต่ด้วยสติปัญญา บุญบารมีมันยังน้อย ก็ขอจบธรรมเทศนา ขอบุญกุศลของคณะครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชี ที่พากเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา ขอบุญกุศลที่เกิดจากการกล่าวธรรมะก็ดี บุญกุศลทั้งหมดทั้งมวล จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัยอำนวยอวยผล ให้พระอาจารย์พระครูสุวรรณธรรมาภรณ์ ตลอดถึงครูบาอาจารย์ที่มาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมแม่ขาวแม่ชี ตลอดถึงญาติโยมผู้ให้ข้าวน้ำเป็นพละกำลังเรี่ยวแรงแก่ผู้ปฏิบัติธรรม ครูบาอาจารย์ผู้ดูแลงานทุกอย่างทุกสิ่ง ขอบุญกุศลนั้นจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัยอำนวยอวยผล ให้เข้าถึงคุณงามความดี โลกิยสมบัติ โลกุตตรสมบัติ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยโภคสมบัติ บริวารสมบัติ โชคลาภร่ำรวย มั่งมีศรีสุข คิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบแล้วด้วยธรรม ขอความคิดนั้นความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ ขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนของตนให้ออกจากความทุกข์ ถึงสุขอันเกษม กล่าวคือมรรคผลพระนิพพาน ดังรับประทานวิสัชนามา ก็เห็นสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ที่ได้ฟังจบคือคุณเดือน การบูชาธรรมเนาะ ตัวแทนพี่น้องทั้งหลายทั้งปวงเด้อ เอาการบูชาธรรม ย่างมาด้านหน้าเลยเด้อ ตัวแทนพ่อขาวแม่ขาวเนาะ ถวายการบูชาธรรม